สวัสดีครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้จัดทำหลักสูตร Training Course Hybrid Inverter นะครับ ซึ่งสำหรับผู้ที่สนใจในการตรวจซ่อมเครื่อง Hybrid Inverter นะครับ ตอนนี้ก็ผมได้จัดทำหลักสูตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในหลักสูตรเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยในหลาย ๆ ส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งนะครับ ส่วนที่ หนึ่ง ก็จะในส่วนของสารบัญนะครับ เราก็ไปศึกษาในส่วนของสารบัญ สารบัญเนี่ยผมได้จัดทำคลิปวิดีโอไว้เยอะพอสมควรนะครับ ก็ตั้งแต่บทที่ หนึ่ง ความรู้เกี่ยวกับอินเวอร์เตอร์ บทที่ สอง ส่วนประกอบอินเวอร์เตอร์ บทที่ สาม หลักการทำงานของไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็บทที่ สี่ นี่การตรวจซ่อมไฮบริดอินเวอร์เตอร์ ตรงนี้จะเป็นส่วนในของภาคทฤษฎีเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีในภาคปฏิบัตินะครับ ภาคปฏิบัตินี่ก็ตอนที่ หนึ่ง ตอนที่ สอง ไล่จนมาถึงตอนที่ตอนที่ห้านะครับ ประมาณนี้นะ ซึ่งแต่ละตอนก็ บันทึกคลิปไว้อย่างละเอียดถี่ถ้วนสมควรอพอสมควรนะครับ มีการทดสอบบอร์ดนะครับ เอ็ม พี พี ที นะครับ ทดสอบ Opto แล้วก็กรณีศึกษานะครับ กรณีศึกษานี่ก็จะเป็นกรณีศึกษาจากตัวงานจากตัวอย่างจริงนะครับ จากตัวอย่างจริง จากเครื่องเสียจริง ๆ นะครับ แล้วก็ถึงกรณีศึกษาที่สี่นะครับ ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับที่ที่จะพลาดไม่ได้ก็คืออ่าก็จะมีในส่วนของ อ่า เอกสารที่ผมให้ดาวน์โหลดไว้นะครับ ก็จะมีเอกสารแจกฟรีนะครับเนี่ยอย่างตรงนี้นะนี่ครับ เราก็จะไปที่ Google Drive นะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือที่ที่ให้ฟรีๆไปนะครับ เพราะว่าผมก็โหลดมาจากอ่าเว็บเมืองนอกเขานะครับ ก็หลายหลายตัวนะหลายตัวก็อย่างเช่นอ่าอย่างอย่างตัวนี้นะครับ นะครับจะมีคู่มือจะมีอุปกรณ์มีวงจรให้นะครับ ก็เน็ตผมช้านิดนึงนะ น่าจะเนี่ยอย่างลักษณะนี้นะครับอ่ะ มี อุปกรณ์ให้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะ ขออนุญาตทีเน็ตช้านะครับ แล้วก็มี วงจรนะครับเนี่ยอย่างอย่างวงจรอย่างนี้วงจรที่เกี่ยวข้องกับไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็มีคลิปวิดีโอนิดๆหน่อยๆนะครับที่ที่ผมใช้ในการ บรรยายนะครับ ได้ทำบรรยายมานะครับ เพื่อความรู้ที่ชัดเจนขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าน่าจะคุ้มค่านะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ อ่าหนังสือนะครับ ผมก็จะ ให้หนังสือด้วยนะครับ หนังสือก็จะเป็นหนังสือมือใหม่ซ่อมไฮบริดอินเวอร์เตอร์ มีคนถามมาเยอะเหมือนกันว่าหนังสือเล่มนี้จะขายแยกไหม ตอนนี้ผมผมยังขายแยกไม่ได้ เพราะว่าในส่วนของการจัดพิมพ์รูปเล่มนี้มันต้องใช้งบประมาณเยอะมากนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ ก็เลยต้องทำทำมาเป็นลักษณะเป็นบวกคอร์สเข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่ะมีอะไรบ้างในหนังสือ ก็ลองลองเข้าไปดูนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็สารบัญนะครับ สารบัญก็จะมี อ่า ความหมายส่วนประกอบนะครับ แล้วก็หลักการทำงานของไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็บทที่สามนะครับ บทที่ สาม ก็จะเป็นการทำงานสิ่งส่วนต่างๆ บทที่ สี่ ก็จะลงมือปฏิบัติตรวจสอบการซ่อมอะไรต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตัวอย่างนิดนึงนะครับ ก็อย่างตัวนี้นะครับอ่าอย่างตัวนี้ นี่ครับ ส่วนประกอบของไฮบริดอินเวอร์เตอร์มีอะไรบ้างนะครับอ่าอย่างตรงนี้นะ ก็จะมีทั่วๆไปนะครับเนี่ยประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของการซ่อมนะครับ ในส่วนของการซ่อม เนี่ยอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตรวจซ่อมภาค soft start ว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดพังเกิดเสียขึ้นมา ก็จะบอกค่าอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ ก็ จากการใช้งานจริงครับ จากการใช้งานจริงก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ ก็จะครอบคลุมเนื้อหาในการตรวจซ่อมค่อนข้างที่จะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการเสียทั่วๆไปนะครับ อย่างติดโค้ด Error ศูนย์เก้า อย่างนี้นะครับ ที่ที่ที่เห็นประจำโค้ด Error ศูนย์เก้า โค้ด Error ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปด อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ อ่ะอย่างนี้นะครับอ่ะอย่างนี้เราจะทำยังไง นะครับ การเปิดสัญญาณอะไรต่างๆนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับผู้ที่สนใจในหลักสูตรนะครับ ก็ส่วนราคาเดี๋ยวผมก็จะแจ้งอยู่ในในในลิงก์ไปนะครับ แล้วก็ติดต่อได้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ติดต่อโดยตรงไปนะครับ